ชนะอะไรจ๊ะ สาวพลอยฟาดชุดใหญ่ถึงรัฐบาลลุงตู่แฮชแท็กประเทศไทยต้องชนะค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ประเทศไทยทั้งโลกและทั่วโลกตกอยู่ในความหวาดกลัวและหวาดระแวงตลอดเวลาค่ะ และนอกจากยังเกิดปัญหาตามมามากมาย จนกระทบความรุนแรงอย่างกว้างขวาง ล่าสุดนักแสดงสาวอย่างพลอยเชอร์มาน ก็ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ออกมาพูดถึงปัญหาต่างๆ และการทำงานของภาครัฐในการแก้สถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ค่ะ บอกว่าปิดตาตัวเองได้ ปิดตาคนอื่นไม่ได้นะคะพี่ So disappoint ไม่เข้าเฟส 3 ตรงไหน เชื่อว่าลูกหลานพวกคุณก็คิดเหมือนพวกเรา นอนกันไปหมด ก่อนที่เธอจะโพสต์ IG Story อีกชุดใหญ่กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่กระทบไปถึงการทำงาน ถ่ายละคร เขาบอกว่าไม่อันตรายถึงขนาดเฟส 3 พวกเรา คนบันเทิงก็ก้มหน้าก้มตาถ่ายละครไปก่อน แมสก็ใส่ไม่ได้ เพราะต้องเข้าฉากตลอด ในการออกกองก็ต้องเจอผู้คนมากมาย ทั้งนักแสดงและนักแสดงบทสมทบอีก ซึ่งทีมงานและคนอื่นๆอีกมากมาย ยังจะต้องเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ทุกคนบอกไม่ต้องกลัว แต่เชื่อว่าใครที่มีโอกาสติดก็ต้องกลัวทั้งนั้น สงสารตัวเอง ชีวิตตัวเองยังปกป้องไม่ได้เลย ได้แต่ขอพร ขอให้ตัวเองโชคดีไม่ติดจากใคร และขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยนะคะ ก่อนจะฟาดด้วยประโยคสุดท้ายสุดปัง หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ออกมาแถลงถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในเมืองไทย ก่อนทิ้งท้ายด้วยการชู 2 นิ้ว พร้อมกล่าวว่าประเทศไทยต้องชนะครับ โดยสาวพลอยก็ได้คอมเมนต์ฟาดกลับแบบสั้นๆว่าชนะอะไรไม่ได้แข่งโอลิมปิกนั่นเองจ้า